สำหรับวันนี้ ก็จะขอแนะนำท่านพุทธบริษัท ในด้านศีลานุสติกรรมฐาน นับเนื่องมาจากศรัทธาจริต ที่คำว่าศีลานุสติกรรมฐาน เป็นกรรมฐานสนับสนุนศรัทธา เนื่องด้วยศรัทธามีความเชื่ออยู่แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็แนะนำให้เชื่อเรื่องศีล นี่การเจริญศีลานุสติกรรมฐานก็แบ่งออกเป็นสองประเภทเหมือนกัน คือหนึ่งใช้อารมณ์ทรงนึกคำนึกถึงคำว่าศีล เช่นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้านึกว่าศีล หายใจออกนึกว่าลังเรียกว่าสีลังสีลัง หายใจเข้านึกว่าสีและหายใจออกนึกว่าลังเป็นการทรงตัว คือเป็นคำนาจิตปักคำว่าศีลเป็นปกติ ให้จิตเป็นสมาธิตั้งอารมณ์เป็นฌาน อย่างนี้มีอารมณ์ทั้งฌานสี่เหมือนกัน อีกในแบบหนึ่งนั่นเป็นแบบที่สองท่านพิจารณาเรื่องศีลใคร่ครวญถึงศีล ว่าพิจารณาว่าศีลของเรามีความบริสุทธิ์ผุดผ่องเพียงใด ถ้าศีลของเราบริสุทธิ์ผลที่จะพึงได้ นั่นก็คือสีเลนะสุคติยันติ อย่างเลวที่สุดเรามีความสุขเพราะอำนาจศีลในชาติปัจจุบัน ตายไปแล้วไปสวรรค์ สีเลนะโภคสัมปทา ในชาติปัจจุบันเรามีความสุขเรื่องความเป็นอยู่ในโภคสมบัติเพราะไม่สิ้นเปลืองเกินไป ถ้าตายไปในเทวดาก็ยังมีที่ประสมบัติมากเกิดมาเป็นคนก็มีสมบัติมาก สีเลนะนิพพุติงยันติเมื่อเรามีศีลจิตใจเข้าถึงความสงบ เมื่อตายไปแล้วเป็นปัจจัยเข้าถึงพระนิพพานได้โดยง่าย นี่เป็นในสงฆ์ของศีลที่เราจะใคร่ครวญ และต่อมาก็มาใคร่ครวญถึงกำลังของศีลโดยเฉพาะอย่างยิ่งฆราวาส ถือศีลห้าเป็นสำคัญสำหรับพระเณรก็ถือศีลของตัวเป็นสำคัญ โดยส่วนใหญ่ปกติศีลมีศีลห้าที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าจงอย่าฆ่าอย่าทำลายชีวิตซึ่งกันและกัน เราก็มาพิจารณาในกำลังของศีลว่าการที่ไม่ฆ่ากันไม่ทำลายกันก็ต้องมีเมตตาพรหมวิหารสี่เป็นเบื้องหน้า แล้วให้ตั้งใจทรงพรหมวิหารสี่คือเมตตาความรักกรุณาความสงสารให้เกิดขึ้น เห็นว่าชีวิตของคนและสัตว์มันไม่ยั่งยืนไม่จีรังถาวร มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมกลางมีการสลายตัวเป็นที่สุด เรื่องอะไรที่เราจะมาฆ่ามาฟันมาทำลายซึ่งกันและกัน ถึงแม้มันไม่มีการทำลายซึ่งกันและกันก็มีความทุกข์อยู่แล้ว ไม่ต้องฆ่ากันมันก็ตายอยู่แล้ว ในเมื่อชีวิตของคนและสัตว์จำเป็นจะต้องตายเรื่องอะไรที่ต้องมาทำลายกันซึ่งไม่เกิดประโยชน์ การมุ่งทำลายกันมันมีแต่โทษคือมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเร่าร้อน ถ้าเรามีความรักกันเรามีความสงสารกันต่างคนต่างก็มีความสุข ในชาติปัจจุบันก็มีความสุขในสัมปรายภพเราก็มีความสุข นี่มาพิจารณาถึงศีลข้อ อทินนาทาน ขึ้นชื่อว่าทรัพย์สินทั้งหลายของเราที่มีอยู่นี่เวลาเราตายเราก็แบกไปไม่ได้ แม้แต่ร่างกายเป็นที่รักเราก็ไม่สามารถจะนำไปได้เพราะว่ามันเป็นสภาวะ ที่ต้องทับถมพื้นปฐพีอัตภาพร่างกายของเรานี้มันก็ไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเวลาตายเราก็ทิ้งมันไว้เราไปแต่ผู้เดียวคือจิต ที่ทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้มันก็มีสภาพอย่างนั้นเพราะมันเป็นของนอกกาย แม้แต่กายเราก็แบกไปไม่ได้และทรัพย์ต่อกายจะแบกไปได้ยังไง ถ้าเราจะรับขโมยยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของคนอื่นมามันก็มีสภาพเช่นเดียวกัน ถ้าเราไปนำมาด้วยอาการทุจริตอารมณ์จิตของเราก็มีความเร่าร้อนเพราะเป็นศัตรูกับเจ้าของทรัพย์สิน เมื่อประกาศตนเป็นศัตรูซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างก็มีความทุกข์ต่างฝ่ายต่างก็มีความเร่าร้อนไม่มีความสุข เมื่อเราได้มาแล้วเวลาตายก็แบกไปไม่ได้ และเรื่องอะไรที่ได้หาปัจจัยเป็นความทุกข์เพิ่มขึ้น เพราะยามปกติเรามีทรัพย์สินภายในอัจฉริกทรัพย์เรียกว่าทรัพย์ภายในคือร่างกาย แม้แต่ร่างกายนี้เราก็แบกไม่ไหวอยู่แล้วมันเป็นปัจจัยแห่งความหนักที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าภาราหาเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งหลายห้าเป็นภาระอันหนัก ร่างกายเรามีเท่านี้มันก็ทุกข์ นิราทรัพย์สินภายนอกมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ เรามีมากเราก็ทุกข์มาก เรามีน้อยเราก็ทุกข์น้อยไม่มีมันอยากมีมันก็ทุกข์ เป็นอันว่าร่างกายไปทรัพย์ภายในก็ดีวัตถุทั้งหลายไปทรัพย์ภายนอกก็ดีเป็นปัจจัยของความทุกข์ แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องอาศัยมันแต่ถึงกระนั้นก็ดีเราก็จะพอใจยินดีเฉพาะทรัพย์ที่เพิ่งมีอยู่ได้โดยชอบธรรม เราจะไม่นำทุกข์จากการยื้อแย่งทรัพย์สินสมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตนต่อไป เพราะถ้าเราแย่งเขาเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ทุกข์ตายไปแล้วก็ต้องไปเสวยทุกขเวทนาในอบายภูมิไม่มีประโยชน์ นี่มาพิจารณาถึงสิ่งข้อกาเมสุมิจฉาจาร การยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นอันนี้จะเป็นโทษหนัก เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องกาวกามฉันทะ ความใคร่ในเพศมันไม่มีสภาพเป็นของอิ่ม ไม่มีสภาพส่งเสริมให้มีความสุข ความต้องการในเพศระหว่างเพศมันเป็นปัจจัยของความทุกข์อยู่แล้วโดยเฉพาะ ถึงว่าเป็นไปตามโดยศีลโดยธรรมตามประเพณีมันก็เป็นทุกข์ เพียงแค่เราตัวเดียวเราก็แบกทุกข์หนัก ถ้าเรามีคู่ครองทำไมคนก็แบกทุกข์ก็มีคนหนึ่ง ขันธ์ห้ามันทุกข์เต็มที่แบกทำไมคนก็เป็นทุกข์สิบ ถ้าต่อมาถ้ามีลูกมีหลานเกิดขึ้นก็ทุกข์มากยิ่งขึ้นไม่มีปัจจัยของความสุข แต่ถ้าหากว่าเรายิ่งไปทำกาเมสุมิจฉาจารอารมณ์ใจของเราดิ้นรนไปในความชั่วมันก็มีความทุกข์มาก ทุกข์จากการแบกภาระต้องแสวงหาความรักนอกขอบเขตนี่ก็เป็นทุกข์ เพราะตั้งเกรงภัยอันตรายที่จะบังเกิดขึ้น นอกจากนั้นเราก็ต้องเสวยทุกขเวทนาจากบาปกรรมอันลามก ตกในเพศในสมัยในในเพศของ ของกาเมสุมิจฉาจารที่เวลาปัจจุบันเราก็มีศัตรูเพราะสามีหรือภรรยาเดิมก็เพราะว่าขาดเป็นศัตรู จะทำการแก้แค้นและสังหารเราด้วยอำนาจความโกรธอันนี้เราก็นอนไม่หลับต้องระวังอยู่เสมอ ถ้าตายไปแล้วก็ต้องตกทุกข์ไปได้รับทุกขเวทนาในนรกเป็นปัจจัยของความทุกข์ แต่เกิดมาใหม่บังเอิญที่จะเป็นคนก็เป็นปัจจัยให้ได้รับอกุศลกล่าวคือเวลามีคนในบังคับบัญชาเป็นคนว่ายากสอนยากมาอยู่ในโอวาท นี่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถแนะนำให้เราทรงศีลข้อนี้ก็เพื่อความสุข นี่เราก็มานั่งดูสามีก็ดีภรรยาก็ดีเรื่องเราจะได้คนอื่นนอกจากนั้นเข้ามาก็ตาม มีใครบ้างที่ทรงกายตลอดกาลตลอดสมัย มีใครบ้างที่มีการทรงกายตลอดชีวิตโดยไม่มีการเสื่อมโทรมมันหาไม่ได้ เนื้อแท้จริงๆเราก็ดีเขาก็ดีบุคคลอื่นใดก็ดี ที่เราเห็นว่าเป็นคนดีมีความสุขมีความสวยสดงดงามที่จะบำรุงบำเรอความสุขกันได้โดยกามารมณ์ เรื่องเนื้อแท้ของบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นอันดับแรกก็เป็นอนิจจังมีความไม่เที่ยงไม่ทรงสภาพ รายการที่สองทุกขังนำแบกเข้ามามากเพียงใดมีทุกข์มากเท่านั้น ในที่สุดอนัตตาเข้ามาถึงต่างคนต่างก็ตายจากกัน เป็นอันว่าขันธ์ห้าของเราก็ดีของคู่ครองก็ดีของบุคคลอื่นที่เราจะยื้อแย่งเข้ามาก็ดีมีสภาพเหมือนกัน ฉะนั้นองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาจึงได้ทรงแนะนำให้เราระงับจุด คือใช้ความสันโดษรอยินดีเฉพาะกามารมณ์ที่มีอยู่ตามประเพณีเท่านั้น เมื่อเราปฏิบัติได้ตามนี้เราก็มีความสุขกายบ้างสุขใจบ้างตามขอบเขตของศีล แต่ถึงอะไรก็ดีการมีคู่ครองก็เพิ่มความทุกข์เป็นปกตินี่เป็นปัจจัยของความทุกข์ ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงแนะนำให้รักษาสัจวาจา เรื่องวาจาเป็นเรื่องใหญ่ถ้าพูดดีพูดจริงเราก็เป็นคนอยู่ในขอบเขต ให้ความรักและความเคารพของบุคคลผู้รับฟัง ถ้าเราพูดไม่ดีพูดไม่อยู่ในคำสัตย์จริงก็ย่อมเป็นที่เกลียดชังของบุคคลผู้สดับ มันก็เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ ทุกข์เพราะไม่มีใครอยากจะคบค้าสมาคมด้วยยิ่งกว่านั้นแต่การพูดไม่จริง ถ้าเราตายไปแล้วก็ต้องไปตกนรกเสวยทุกขเวทนาอย่างหนัก แต่เกิดขึ้นมาเป็นคนใหม่จะพูดอะไรก็ไม่มีคนรับฟังนี่หมดท่าเป็นนั้นมันมีความทุกข์ เมื่อความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นจะขอความช่วยเหลือจากบุคคลอื่นก็ไม่มีใครเขาเชื่อถือนี่มันก็ทุกข์หนัก เป็นอันว่าการรักษาสัจวาจามีความสุข เพราะมีคนนับหน้าถือตามีคนเชื่อคนถือในวาจาที่กล่าวไป แต่ถึงอะไรก็ดีแม้จะมีสัจวาจาอย่างนี้เราก็มีทุกข์ ทุกข์เพราะการไม่ทรงของขันธ์ห้า การสลายไปเพราะขันธ์ห้า ทุกข์ก็มีทุกขเวทนาเข้ามาบีบคั้นยิ่งเราเป็นคนได้สัจวาจายิ่งก็แล้วกัน กลับจะมีความทุกข์มากขึ้นเพราะไม่มีใครคบค้าสมาคม เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงแนะนำให้เรารักษาศีลข้อนี้ไว้เพื่อทรงสัจวาจาเป็นสำคัญ ศีลที่ข้อที่ห้าองค์สมเด็จพระพักวันให้เว้นจากการดื่มสุราและเมรัยที่เป็นปัจจัยของความประมาทเป็นเครื่องทำลายสติสัมปชัญญะ ด้วยความจริงตามปกติร่างกายของเราแม้จะมีประสาทที่ไม่ต้องยุยงส่งเสริมไม่ต้องสนับสนุนด้วยน้ำเมาน้ำเบื่อน้ำเมา ให้สติของสัมปชัญญะของเรามันก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วไม่ค่อยจะมีความสมบูรณ์ มันมีความพลั้งเผลอจิตจะน้อมไปฝ่ายอกุศลอยู่เสมอนี่มันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้าเรานำสุราและเมรัยมาดื่มเข้าประสิทธิ์และประสาทของเราก็ฟั่นเฟือน ไม่ทรงสติสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะของเราที่เลวอยู่แล้วมันก็เลวมากขึ้นมันก็เป็นปัจจัยก่อให้เกิดทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะภัยแห่งการไม่ ดื่มสุราและเมรัย อันดับแรกเป็นปัจจัยให้เสียทรัพย์สิน ทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยดีหวังจะบำรุงบำเรอร่างกายให้มีความสุขเพราะทรัพย์นั้น แต่ก็ต้องถูกถล่มทลายด้วยการดื่มสุราและเมรัยจ่ายทรัพย์ไปโดยใช่เหตุ เราก็ต้องเพิ่มภาระในการหาทรัพย์มากขึ้นนี่เป็นทุกประการหนึ่ง ประการที่สองการดื่มสุราเมรัยเป็นการทำลายประสาทของร่างกายให้ย่อยยับ เพราะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นของมึนเมามีความร้อนร่างกายทรุดโทรมเร็วประสาททรุดโทรมเร็วกลายเป็นคนขี้โรค เมื่อโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นมันก็มีทุกขเวทนาทรัพย์ที่หามาได้ก็ต้องจับจ่ายไปโดยใช้เหตุ อันนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็ถือว่ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์อีกส่วนหนึ่ง เรื่องการต่อไปเมื่อประสาทของเราหาความดีไม่ได้ไม่ทรงสติสัมปชัญญะ ก็เป็นผู้ถูกสังคมและสมาคมรังเกียจ เราจะเข้าสังคมใดสมาคมใดคนดีเขาไม่อยากจะคบ คนที่ต้องการจะคบก็คือคนชั่ว เรามีคนดีคบเราก็มีทุกข์ทุกข์เพราะขันธ์ห้าไม่ทรงตัว ขันธ์ห้าไม่มีความยั่งยืนขันธ์ห้ามีสภาพเป็นความทุกข์ แต่ยิ่งคนดีเขาไม่ต้องการคบเดินแล้วคบแต่กับคนชั่วคนชั่วก็นำไปหาทุกข์หาที่สุดไม่ได้ นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาแนะนำให้เราทั้งหลายพิจารณาศีล ว่าศีลนี้เราควรจะรักษาจะทรงไว้ตามสภาพ ถ้าเรารักษารักษาศีลได้เป็นปกติชาตินี้เราเป็นคนเบาจากความทุกข์ คือหนึ่งศีลจะเกิดได้เพราะอำนาจเมตตาและกรุณาทั้งสองประการ ว่าเราไม่คิดจะประหัตประหารบุคคลอื่นไม่คิดจะเป็นศัตรูกับใครใจก็เป็นสุขเราก็เป็นสุขเขาก็เป็นสุข สองเราไม่ลักไม่ขโมยบุคคลอื่น มายื้อแย่งทรัพย์สินของชาวบ้าน เราก็มีศัตรูน้อย ย่อมเป็นที่รักของบุคคลอื่นเราก็เริ่มมีความสุข สามถ้าเราไม่ทำกาเมสุมิจฉาจารมีความสันโดษเฉพาะในคู่ครองเราก็มีความสุขในขอบเขตไม่มีคนอื่นเป็นศัตรู สี่เรามีวาจาสัตย์จริงแล้วก็วาจาของเราจะพูดกับใครมีคนก็รับฟัง เป็นที่ยอมรับนับถือในสัจวาจาอันนี้ก็เป็นปัจจัยให้ความสุข ห้าถ้าเราไม่ดื่มสุราเมรัยเป็นคนทรงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ จะคิดอ่านอะไรก็เป็นไปได้โดยง่ายทรัพย์สินก็ไม่ถูกทำลายเพราะการดื่มสุราเมรัยอันนี้ก็เป็นปัจจัยของความสุข เป็นอันว่าการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แนะนำให้เราทรงศีลให้บริสุทธิ์ เหตุมาอันดับต้นก็เป็นมีความสุขในชาติปัจจุบัน แต่ในสัมปรายภพถ้าตายลงไปแล้วนั้นเราก็จะปิดอบายภูมิทั้งสี่ประการเสียได้ คือเมื่อมันเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่ถ้าอารมณ์ของเราเบาๆถ้าบังเอิญจิตใจของเรามีความมั่นในศีลเป็นสมุจเฉทหมายความว่าขึ้นชื่อว่าศีลห้าประการศีลสิบประการศีลสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตามสภาพของฆราวาสตามสภาพของพระและเณรตามสภาพที่ศีลของตนจะทรงอยู่ ถ้าเราสาได้อย่างเคร่งครัดโดยถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ว่าสีเลนะสุคติงยันติเรามีศีลเพราะต้องการความเป็นสุขในในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ สีเลนะโภคสมถาเมื่อเรามีศีลทรัพย์สินทั้งหลายของเราก็จะมีความเยือกเย็นจะมีแต่ความเป็นสุข สีเลนะนิพพุติงยันติศีลย่อมดับอารมณ์แห่งความฟุ้งซ่าน ศีลดับความเดือดร้อนคือวิปฏิสารไม่เกิดขึ้นในใจในสมัยที่มีชีวิต เมื่อตายแล้วก็มีความสุข นี่เป็นอนุว่าการที่จะทรงศีลให้บริสุทธิ์ จะเจริญศีลานุสติกรรมฐาน ท่านให้แนะนำไว้ทั้งสองรายการคือทรงจิตเพื่อทรงคำว่าศีลไว้ที่เรียกว่าภาวนาวสีหลัง ให้ใจเข้านึกว่าสีให้ใจออกนึกว่าหลังนี่เป็นอารมณ์ทรงตัว มีการใคร่ครวญเรื่องศีลที่เราจะพึงรักษาว่าบริสุทธิ์บริบูรณ์หรือไม่อันนี้เป็นการพิจารณาเรื่องศีล แต่การทั้งสองอย่างนี้มีผลต่างกัน ถ้าเราภาวนาวสีรังจิตสามารถทรงฌานสมาบัติได้ถึงฌานสี่ ถ้าเราใช้คำภาวนาพิจารณาศีลตามที่กล่าวมาแล้วนี้จิตจะทรงได้ถึงอุปจารสมาธิยังไม่ถึงฌาน ฉะนั้นเพื่อความ มีผลตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระพิชิตมารควรทำทั้งสองอย่าง นี่เมื่อพิจารณาศีลของเราบริสุทธิ์แล้วเราก็คิดต่อไป ว่าถ้าเราเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ด้วยการใคร่ครวญศีลที่เป็นด้านอุปจารสมาธิ ศีลเป็นปัจจัยให้เราเกิดในกามาวจรสวรรค์เป็นเทวดามีความสุข แต่ว่าความสุขในขั้นเป็นเทวดานี่มันยังสุขน้อยเพราะเป็นกามาวจร หากว่าเราทรงอารมณ์คำว่าสีรังพร้อมกับกำหนดลมหายใจเขาออกไปด้วยอารมณ์จิตจะเป็นฌานอันนี้จะเป็นเหตุบันดาลให้เราเข้าถึงพรหมโลก แต่ว่าศีลที่เราทรงได้จริงๆถ้าทรงศีลได้เป็นสมุจเฉทหมายความว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เรายอมรับนับถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรว่าจะไม่ยอมขาดศีลและจะยอมตัวตายดีกว่าศีลขาด เราศีลรักษาศีลได้เป็นอารมณ์อย่างนี้เรามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์อย่างจริงจัง ที่เรียกว่าพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติครบถ้วน มีศีลครบเวทอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าพระโสดาบันเป็นผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน เมื่อเข้ามุมกระแสพระนิพพานแล้วก็ใคร่ครวญคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระพิชิตมารต่อไป ว่าเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์มีศีลบริสุทธิ์ เราเป็นพระโสดาบันแล้วแต่ว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วยังถือว่ายังเป็นผู้ไม่ถึงที่สุดของความทุกข์ เรียกว่าความดับในเชื้อยังไม่หมดแล้วว่าหาจุดดับต่อไป โดยตั้งใจน้อมเอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดามาพิจารณาเป็นให้เป็นเอกตารมณ์ คือว่าการเป็นพระโสดาบันเรามีกำไรใหญ่ ว่าการเกิดเป็นสัตว์นรกไม่มีเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มี ความดีของเราให้สามารถทรงสภาวะเป็นมนุษย์บ้างเทวดาบ้างพรหมบ้างภายไม่กี่ชาติก็ถึงพระนิพพาน แต่ว่าการจะรอไปเกิดอีกสองชาติสามชาติห้าชาติเจ็ดชาตินั้นมันก็ยังเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ ถ้าเราจะเปลี่ยนความทุกข์ให้ถึงที่สุดมาพบกับความสุขอย่างแท้จริง อันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ว่าจิตเราเมื่อเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันแล้ว การพิจารณาตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วอีกนิดเดียวก็ถึงอรหัตผล นั่นคือนำกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลเข้ามาตัดขันธ์ห้า พิจารณาไว้เสมอว่าสภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ขืนเกาะร่างกายเพียงใดเราก็มีความทุกข์เพียงนั้น ตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าอัตภาพร่างกายนี้ก็ดี สภาวะความเป็นเทวดาก็ดีสภาวะแห่งการเป็นพรหมก็ดีไม่มีสำหรับเราเพราะเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ เราต้องการปัจจัยแห่งความสุขนั่นก็คือพระนิพพาน แล้วก็พิจารณาตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระพิชิตมารเห็นว่าร่างกายเป็นความทุกข์ขึ้นที่ว่าขันธ์ห้านี้เราไม่ต้องการมันอีก เมื่อดับชีพสังขารนี้เมื่อไรปัจจัยแห่งการจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่มีสำหรับเราต่อไป เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน แล้วหาทางกำจัดโลภะด้วยการให้ทานหาทางกำจัดโทสะด้วยการเจริญพรหมวิหารสี่ด้วยกสิณสี่ หาการทางกำจัด โมหะด้วยการพิจารณาตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ว่าร่างกายเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ร่างกายเป็นทุกขังเต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายเป็นอนัตตาหาเราไม่สามารถจะบังคับได้มันจะพังมันจะทำลายมาลายก็เป็นไปตามสภาวะของมัน หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพิจารณาอย่างนี้ความเป็นอรหันต์ย่อมถึงได้โดยฉับพลัน อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งต่อจากนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา